ความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ก็คือถ้ารูปสามเหลี่ยม2รูปมีด้านยาวเท่ากัน2คู่ และมุมระหว่างด้านคู่ที่มันยาวเท่ากันเนี่ยมีขนาดยาวเท่ากัน แล้วรูปสามเหลี่ยม2รูปนั้นจะเท่ากันทุกประการ ตัวอย่าง พิจารณาว่าสามเหลี่ยม ABD กับสามเหลี่ยม CDB มันเท่ากันทุกประการไหม ก็ดู สามเหลี่ยม ADB ตัวนี้ มันก็คือจากรูปสี่เหลี่ยม ABCD เนี่ย สามเหลี่ยม ABD ก็คือสามเหลี่ยมข้างบนนี้ ตัวต่อมา สามเหลี่ยม CDB มันก็คือสามเหลี่ยมข้างล่างนี้ เราจะพิสูจน์ว่าไอ้สามเหลี่ยมข้างบนกับข้างล่างเนี่ยสีฟ้ากับแดงมันเท่ากันทุกประการไหม แล้วก็ต้องมาใช้ความสัมพันธ์ ที่มันพิสูจน์ได้ว่ามันทำให้เท่ากันทุกประการเนี่ย อย่างในหัวข้อนี้เราก็จะใช้ด้านมุมด้าน เราก็ต้องหาว่า มันมีด้านไหนที่เท่ากันบ้าง แล้วก็มีมุมที่อยู่ระหว่างด้านที่เท่ากันเนี่ย มันเท่ากันไหม ก็ดูทีละอย่าง ขั้นแรกก็ดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง สิ่งที่โจทย์ให้ โจทย์บอกมาว่า AB กับ CD เนี่ยมันยาวเท่ากัน เครื่องหมายแบบนี้แสดงความหมายว่ามีความยาวเท่ากัน โจทย์กำหนดอะไรมาอีก กำหนดมุม ABD กับ BDC เนี่ย สองมุมนี้มันมีขนาดเท่ากัน นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เครื่องหมาย1ขีดแบบนี้แสดงว่ามันมีความยาวเท่ากัน ถ้ามันมี2ขีดก็คือไอ้คู่ที่มันเป็นคู่2ขีดเนี่ยมันจะยาวเท่ากัน โอเคนะ ทีนี้เราก็เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อน โจทย์ให้มาว่า AB กับ CD มันยาวเท่ากัน ก็เขียนไป มันโจทย์ให้มาไง ก็เลยกำหนดให้ หัวข้อที่2ของเราก็คือตัวนี้ มุม ABD ก็คือมุมนี้ กับมุม BDC สองมุมนี้มีขนาดเท่ากัน ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ โจทย์มันบอกมาเนี่ยว่ามันเท่ากันนี่มันบอกอยู่ ทีนี้ก็จะเหลืออีกอย่างหนึ่งที่หายไป ด้านมุมด้านใช่ไหม เรามีด้านแล้ว ด้านแรก ด้านคู่แรกที่มันเท่ากัน แล้วก็มีมุม เราขาดด้านอีกด้านหนึ่งที่มันยาวเท่ากัน อีกด้านหนึ่ง สามเหลี่ยมข้างบน กับสามเหลี่ยมข้างล่าง อีกด้านที่เหลืออยู่ ถ้าเรามองเป็นสามเหลี่ยมสองรูป สามเหลี่ยมข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นสามเหลี่ยม BCD ใช่ไหม มันก็จะมีด้านด้านหนึ่งอยู่ นั่นก็คือด้าน BD ด้านนี้ BD กับสามเหลี่ยม ABD เนี่ยก็มี ด้าน BD เหมือนกันที่มันใช้ด้วยกันอยู่ ไอ้ด้านที่มันใช้ด้วยกันเนี่ย BD เนี่ย มันมีความยาวเท่ากัน เพราะว่ามันคือเส้นเดียวกันไง มันคือเส้นเดียวกันเนี่ย เส้นเดียวกัน แค่ใช้ในรูปบน กับใช้ในรูปล่าง ต่างกันแค่นั้น แต่ว่ามันคือเส้นตรงเส้นเดียวกัน เพราะฉะนั้น มันจึงมีความยาวเท่ากัน ไอ้เส้นตรงที่มันใช้ด้วยกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าด้านร่วม เนื่องจาก BD ของสามเหลี่ยม ABD ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้เนี่ย กับ BD ของสามเหลี่ยม CDB มันก็คือเส้นเดียวกัน มันจึงมีความยาวเท่ากัน แล้วก็กล่าวได้ว่า เรามีด้านที่ยาวเท่ากัน 1 ด้าน 2 ด้านนี้ มีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้าน ก็คือ เดี๋ยวไปทีละอันแล้วกันจะได้เห็นภาพ ด้านที่ยาวเท่ากัน 2 ด้าน เอาด้านแรกก่อน ด้านแรกคือ AB ของเรา กับ CD ยาวเท่ากัน ต่อมาก็สีที่ 2 ด้านที่ 2 ของเรา ด้านที่ 2 นี้เท่ากันก็คือด้าน BD นี้ ด้านที่ 2 มันเท่ากัน จากนั้นก็มาตัวสุดท้าย มุมที่อยู่ระหว่างด้าน 2 ด้านที่เท่ากัน มีขนาดเท่ากัน มุมที่อยู่ระหว่างด้าน 2 ด้าน ก็คือมุม B ตัวนี้ กับมุม D ตัวนี้ มุม 2 มุมนี้มันอยู่ระหว่าง 2 ด้านที่เท่ากัน แล้วก็ มุมทั้ง 2 มุมมีขนาดเท่ากัน แสดงว่าสามเหลี่ยม ABD กับสามเหลี่ยม CDB เนี่ย มันเท่ากันทุกประการ แบบด้านมุมด้าน เท่ากันทุกประการก็ใช้เครื่องหมายนี้ เท่ากันทุกประการ แบบด้านมุมด้าน เขียนกำกับในวงเล็บไว้ด้วยว่าเป็นแบบไหน ก็ใช้ตัวย่อไปดอจุดมจุดดอจุด